สวัสดีครับ มาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับ หากถูกใจคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม มาเริ่มต้นประเด็นแรกในคลิปวันนี้ด้วยเรื่องภายในทีมลิเวอร์พูลที่น่าสนใจกันนะครับ เรื่องแรกนะครับ เจมส์บุ๊กนักข่าวสายหงส์จาก Rousing the Kop ก็ได้ออกมาเขียนบทความอธิบายว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงเล่นเกมอุ่นเครื่องกับทีมแอตเลติกบิลเบาในช่วงคืนวันพรุ่งนี้ถึง สอง นัดภายในวันเดียวนะครับ ตอนช่วงเวลา ห้าทุ่มและช่วงเวลาตีสอง ซึ่งสาเหตุที่ลิเวอร์พูลลงแข่ง สอง นัดภายในวันเดียวนั้น ก็เป็นเพราะ สอง สาเหตุด้วยกันนะครับ สาเหตุที่หนึ่งก็เป็นเพราะการเล่นเกมอุ่นเครื่องรูปแบบนี้นะครับ ถือเป็นธรรมเนียมใหม่ของลิเวอร์พูล ซึ่งลิเวอร์พูลเริ่มทำตั้งแต่ปีก่อน หลังปีก่อนนะครับลิเวอร์พูลลงแข่งกับทีมเซบีย่าและทีมลาสพัลมัสภายในวันเดียว เกมนัดแรกนะครับลิเวอร์พูลชนะเซบีย่าในสนามแบบเปิดที่มีแฟนบอลเข้าชมไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อหนึ่ง ส่วนเกมนัดสองลิเวอร์พูลเสมอกับทีมลาสพัลมัสในสนามแบบปิดไม่มีแฟนบอลไปด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ และสาเหตุที่สองนะครับก็เป็นเพราะอาร์เนอร์ สล็อตต้องการใช้นักเตะทั้งทีมให้ครบนะครับและทดสอบแผนการเล่นต่างๆนะครับสล็อตจึงจะแบ่งนักเตะใช้งานในวันพรุ่งนี้ออกเป็น สอง ชุดด้วยกันนะครับ โดยนัดแรกนะครับทีมลิเวอร์พูลชุดแรกจะลงแข่งกับทีมบิลเบาในสนามแบบเปิดที่มีแฟนบอลเข้าชม ส่วนนัดที่สองทีมลิเวอร์พูลชุดที่สองจะลงแข่งกับบิลเบาในสนามแบบปิดนะครับ ทั้งนี้นะครับเจมส์บุ๊คคาดการเอาไว้ว่าก่อนเกมคืนวันพรุ่งนี้น่าจะมีการจัดพิธีไว้อาลัยแก่โชต้าก่อนแข่งอีกครั้งนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องที่มีความหมายมากๆเลยนะครับ เพราะเกมคืนวันพรุ่งนี้นะครับ เป็นเกมแรกที่นักเตะลิเวอร์พูลกลับมาเล่นที่สนามแอนฟิลด์หลังการจากไปของโชต้านะครับผมและเรื่องสุดท้ายนะครับ เจบุ๊กเปิดเผยว่าหากริโอเอ็นกูโมฮาทำประตูได้ก่อนวันที่ สิบสาม ตุลาคมปี สองพันยี่สิบห้า ในรายการแข่งขันใดก็ได้นะครับ ตั้งแต่ Community Shield พรีเมียร์ลีกช่วง เจ็ด นัดแรก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และรายการคาราบาวครับ ริโอนะครับก็จะกลายเป็นผู้ทำประตูอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการนะครับ โดยปัจจุบันนะครับวูดเบิร์นเป็นเจ้าของสถิติผู้ทำประตูอายุน้อยที่สุดของสโมสรลิเวอร์พูล โดยทำประตูแรกให้กับทีมลิเวอร์พูลชุดใหญ่ด้วยวัย สิบเจ็ด ปีกับอีก สี่สิบห้า วัน ทั้งนี้นะครับฤดูกาล สองพั พันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก นะครับ ริโอ เอ็นกูโมฮา สวมเสื้อหมายเลข เจ็ดสิบสาม นะครับผม ทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องภายในทีมลิเวอร์พูลที่น่าสนใจประจำวันนี้นะครับ ประเด็นต่อมานะครับ มาฟังเรื่องนูนเยสกันนะครับ ล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ได้ออกมารายงานข่าวเรื่องนูนเยสประจำวันนี้ไว้ว่าทีมอัลฮีลาลจากลีกซาอุยังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในระดับที่ลิเวอร์พูลต้องการเพื่อซื้อนูนเยสแต่อย่างใดนะครับ แต่อัลฮีลาลนะครับได้แสดงเจตจำนงอย่างชัดเจนกับนูนเยสไปแล้วว่าต้องการเซ็นสัญญากับเขา นูนเยสต้องการย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ และลิเวอร์พูลก็กำลังมองหาทางออกสำหรับสถานการณ์ในตอนนี้อยู่นะครับ โดยลิเวอร์พูลได้ตั้งค่าตัวนูนเยสไว้ที่ประมาณ ห้าสิบหก ล้านปอนด์นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับลิเวอร์พูลอาจยอมลดราคาค่าตัวนูนเยสลงหากไม่มีสโมสรใดสามารถจ่ายเงินตามราคาที่ตั้งเอาไว้ได้นะครับ นอกจากทีมอัลฮีลาลจะสนใจนูนเยสแล้วนะครับ ทีม เอ ซี มิลานก็สนใจซื้อนูนเยสอยู่ด้วยเช่นกันในเวลานี้ และได้เจรจากับตัวแทนของนูนเยสไปแล้วเรียบร้อย ตอนนี้จึงเหลือแค่ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเท่านั้นนะครับผม นี่ก็เป็นเรื่องของนูนเยสประจำวันนี้นะครับ ประเด็นต่อมานะครับ มาฟังข่าวเรื่องอิซักกับลิเวอร์พูลกันนะครับ เริ่มกันที่เดวิดออนสตีนนักข่าวตลาดนักเตะ tier หนึ่งจาก The Athletic ก็ได้ออกมารายงานข่าวเรื่องอิซักประจำวันนี้ไว้ว่าอิซักได้เดินทางกลับมาที่อังกฤษแล้วนะครับ และจะกลับไปฝึกซ้อมกับทีมนิวคาสเซิลอีกครั้ง หลังจากที่ก่อนหน้านี้อิซักไปซ้อมเดี่ยวเพียงลำพังคนเดียวที่ศูนย์ฝึกของทีมเรอัลโซเซดัดซึ่งเป็นต้นสังกัดเก่าของเขานะครับ ระหว่างที่เพื่อนร่วมทีมนิวคาสเซิลคนอื่นๆ ทัวร์ปรีซีซั่นที่ทวีปเอเชีย ด้านเอ็ดดี้ฮาวผู้จัดการทีมนิวคาสเซิลได้ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องอิซักก่อนเกมที่นิวคาสเซิลจะลงแข่งกับสเปอร์ในช่วงเย็นนี้ไว้ว่าเขาไม่ค่อยได้ติดตามข่าวสารที่เกิดขึ้นที่อังกฤษเท่าไหร่ในช่วงนี้ เขาจึงทราบข่าวเรื่องลิเวอร์พูลได้ยื่นข้อเสนอซื้ออิซักเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ และข้อเสนอนั้นก็ถูกปฏิเสธไปแล้วก่อนที่เขาจะรู้ข่าวด้วยซ้ำ ตอนนี้มีคนที่อังกฤษกำลังจัดการเรื่องอิซักอยู่ เขาจึงไม่รู้นะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป แต่ในมุมมองของเขาแล้วนะครับ เขายังคงสนับสนุนอิซักเต็มที่เหมือนเดิม และยังอยากเห็นอิซักสวมเสื้อนิวคาสเซิลอีกครั้ง นอกจากนั้นแล้วฮาวยังบอกอีกว่าเขาเพิ่งรู้ว่าอิซักไปซ้อมเดี่ยวคนเดียวที่สเปนก็ตอนที่สื่อรายงานข่าว มันจึงเป็นเรื่องที่ยากมากที่เขาจะพูดถึงเรื่องอิซักได้มากกว่านี้ สิ่งที่พอบอกได้ในตอนนี้ก็คือข่าวเรื่องอิซักในตอนนี้ไม่ใช่สถานการณ์ที่ดีเลย และยังเป็นเรื่องที่ซับซ้อน ด้านจอร์จคอร์กินนักข่าวสายบอลทีมนิวคาสเซิลที่มีผู้ติดตามมากกว่า เก้าหมื่น คน ก็ได้ออกมาสรุปสถานการณ์ของอิซักจากข้อมูลที่เขามีไว้ว่ายังไม่มีใครสามารถพูดได้แน่ชัดว่าสถานการณ์ของอิซักจะจบลงอย่างไร แต่นิวคาสเซิลยึดแนวทางที่ชัดเจนตลอดช่วงซัมเมอร์นี้ แม้จะเผชิญกับความไม่แน่นอนหลายด้าน จุดยืนของสโมสรมาโดยตลอดก็คือไม่ต้องการขายอิซัค และไม่มีความจำเป็นทางการเงินที่ต้องขาย โดยพวกเขาตั้งมูลค่าอิซัคไว้ที่ราว หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ ซึ่งสูงกว่าข้อเสนอของลิเวอร์พูลทั้งในแบบที่ไม่เป็นทางการและแบบเป็นทางการ และหากจะขายจริง พวกเขาก็ต้องหาตัวแทนคุณภาพให้ได้ก่อน อย่างไรก็ตามซัมเมอร์นี้ของนิวคาสเซิลถือเป็นช่วงเวลาที่ย่ำแย่ พวกเขาล้มเหลวในการเซ็นสัญญาผู้เล่นเป้าหมายหลายคน ไม่มีผอ.กีฬา ไม่มี ซี อี โอ อีกทั้งอิซัคเองก็ต้องการย้ายทีมอีกด้วย แต่นิวคาสเซิลยังคงเว้นช่องว่างสำหรับความเป็นไปได้ที่อิซัคจะอยู่กับทีมต่อไปอย่างน้อยอีกหนึ่งฤดูกาล โดยไม่มีการวิพากษ์วิจารณ์อิซัคในที่สาธารณะ จากการไม่ร่วมทัวร์ปรีซีซั่น หรือจากการไปฝึกซ้อมเดี่ยวที่เรอัลโซซิดัด ฮาวเองได้พยายามอย่างที่สุดแล้วในการแสดงความรักและให้เกียรติอิซัค ส่วนฝ่ายบริหารระดับสูงของนิวคาสเซิลยืนยันว่าอิซัคสามารถกลับมามีส่วนร่วมกับนิวคาสเซิลได้เลยแบบเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยไม่มีความผิด แม้ทางนิวคาสเซิลจะไม่พอใจลิเวอร์พูลที่เดินหน้าเจรจากับอิซัคและยื่นข้อเสนอที่ต่ำกว่าที่ทางนิวคาสเซิลคาดหวังเอาไว้ แต่นิวคาสเซิลไม่เคยไม่พอใจอิซัคเลยนะครับ ด้านเอียนดอยหัวหน้าทีมข่าวฟุตบอลของลิเวอร์พูลเอ็กโคได้ออกมารายงานข่าวเรื่องอิซัคไว้ว่าลิเวอร์พูลยังคงสนใจซื้ออิซัคเหมือนเดิม แม้จะยังไม่ยื่นข้อเสนอใหม่ครั้งที่สองเข้าไป หลังข้อเสนอครั้งแรกจำนวน หนึ่งร้อยสิบ ล้านปอนด์ถูกนิวคาสเซิลปฏิเสธไปแล้วลิเวอร์พูลยังไม่ได้ถอนตัว ด้านฟลอเรียนแพทเทนแบร์กนักข่าวตลาดนักเตะจากสกายเยอรมันนะครับก็ได้ออกมารายงานข่าวเรื่องอิซัคแบบสั้นๆไว้ว่าลิเวอร์พูลจะไม่ยอมแพ้เรื่องอิซัคครับด้านคีธดาวนี่นักข่าวสายบอลทีมนิวคาสเซิลจาก Sky Sport นะครับที่มีผู้ติดตามมากกว่า สองแสน คนก็ได้ออกมายืนยันเช่นกันว่าลิเวอร์พูลยังไม่ยอมแพ้ในการล่าตัวอิซัคและกำลังเตรียมยื่นข้อเสนอที่ปรับปรุงใหม่ในเร็วๆนี้ ส่วนข่าวที่อ้างว่าข้อเสนอแรกที่ลิเวอร์พูลยื่นซื้ออิซัคเป็นข้อเสนอสุดท้ายนั้นไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดนะครับข้อเสนอแรกที่ลิเวอร์พูลยื่นซื้ออิซัคเข้าไปเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของกลยุทธ์การต่อรองระหว่างสองสโมสรเท่านั้นนะครับและทางด้านซาชาทาโวริเอลี่นักข่าวสายตลาดนักเตะที่มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะครับก็ได้ออกมารายงานข่าวเรื่องอิซัคไว้ว่าลิเวอร์พูลไม่เคยถอนตัวจากการล่าอิซัคเลยและได้มีการนัดหมายการเจรจารอบใหม่กันเอาไว้แล้วระหว่างลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลโดยจะเจรจากันรอบใหม่ช่วงต้นสัปดาห์หน้าเพื่อหาข้อตกลงร่วมกันให้ได้อิซัคต้องการย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเท่านั้นอิซัคได้แจ้งเรื่องนี้กับนิวคาสเซิลไปแล้วและเตรียมแจ้งกับนิวคาสเซิลอีกครั้งในเร็วๆนี้ว่าเขาต้องการย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลเท่านั้นทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข่าวเรื่องอิซัคกับลิเวอร์พูลประจำวันนี้นะครับก็มารอดูกันต่อไปนะครับณตอนนี้ตอนที่ผมทำคลิปนี้อยู่นะครับก็ยังไม่มี สื่อเจ้าไหนหรือนักข่าวชื่อดังๆเลยสักคนนะครับที่ออกมาบอกว่าลิเวอร์พูลไม่ซื้ออิซัคแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอาทิตย์หน้าพวกเรานะครับก็คงได้ลุ้นเรื่องอิซัคกันต่อแน่นอนนะครับผมประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับมาฟังเรื่องเชสโก้กันหน่อยนะครับเพราะเรื่องเชสโก้มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องอิซัคนะครับล่าสุด The Athletic ก็ได้ออกมารายงานว่าข้อเสนอนิวคาสเซิลจำนวน แปดสิบ ล้านยูโรที่แบ่งออกเป็นเงินก้อนแรก เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรและเงินโบนัสอีก ห้า ล้านยูโรที่นิวคาสเซิลยื่นซื้อเชสโก้จากไลป์ซิกถูกทางไลป์ซิกปฏิเสธไปแล้วเนื่องจากไลป์ซิกต้องการส่วนแบ่งจากการขายในอนาคตเพิ่มเข้าไปในเงื่อนไขการซื้อตัวอีกนะครับสถานการณ์ล่าสุดในตอนนี้เชสโก้ยังไม่ได้ตัดสินใจอย่างแน่ชัดว่าจะเลือกย้ายไปสโมสรไหนแม้ทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนิวคาสเซิลจะให้ความสนใจเขาอยู่ในเวลานี้ก็ตามด้านคีธดาวนี่นะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าข้อเสนอจำนวน แปดสิบ ล้านยูโรที่นิวคาสเซิลยื่นซื้อเชสโก้นั้นไม่ได้ถูกปฏิเสธหรือตอบรับรับข้อเสนอแต่อย่างใดนะครับทั้งนิวคาสเซิลและไลป์ซิกจึงยังคงเจรจาเรื่องเงินค่าตัวเชสโก้กันอยู่โดยทั้งสองฝ่ายกำลังพูดคุยต่อรองในรายละเอียดบางประการของเงื่อนไขการชำระเงินดังนั้นการเจรจาจึงยังคงดำเนินต่อไปในประเด็นโครงสร้างของดีลนะครับเชสโก้เปิดรับโอกาสในที่จะย้ายไปร่วมทีมทั้งทีมนิวคาสเซิลและแมนยูโดยเชสโก้จะตัดสินใจเลือกต้นสังกัดใหม่ของเขาในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับขณะเดียวกันนะครับเอเย่นของเชสโก้ก็ได้เดินทางไปยังเมืองไลป์ซิกเมื่อคืนที่ผ่านมาเพื่อเจรจานะครับกับไลป์ซิกโดยตรงแล้วนะครับและทางด้านโรมาโน่นะครับก็ได้ออกมารายงานว่าเชสโก้ยังไม่ได้ตัดสินใจเรื่องอนาคตของเขาว่าเขานั้นต้องการนะครับจะย้ายไปร่วมทีมไหนตอนนี้เขาต้องการใช้เวลาในการตัดสินใจเลือกเส้นทางที่ถูกต้องสำหรับอาชีพของเขาอยู่นะครับและจะให้คำตอบสุดท้ายในเร็วๆนี้โดยคาดว่าเชสโก้จะตัดสินใจเรื่องอนาคตในอีกไม่กี่วันข้างหน้านิวคาสเซิลได้ยื่นซื้อเชสโก้อย่างเป็นทางการไปแล้วและจะมอบสัญญาตามความต้องการของเชสโก้อย่างไรก็ตามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับยังคงมีโอกาสได้ตัวเชสโก้เช่นกันและได้ติดต่อกับไลป์ซิกพร้อมทั้งตัวแทนเชสโก้ไปแล้วสถานะทางการเงินของแมนยูนั้นค่อนข้างแตกต่างจากนิวคาสเซิลแต่ก็ยังมีโอกาสที่จะบรรลุข้อตกลงเชสโก้ได้เหมือนกันนะครับสุดท้ายแล้วเรื่องนี้จึงขึ้นอยู่กับเชสโก้ว่าจะตัดสินใจเช่นไรนอกจากนั้นแล้วนะครับโรมาโน่นะครับก็ได้ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าโอกาสในการย้ายทีมของอิซัคนั้นขึ้นอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเชสโก้ จริงนะครับ ถ้านิวคาสเซิลเซ็นสัญญากับนักเตะคนใหม่ระดับท็อปอย่างเชสโก้ได้นะครับ ในกรณีนี้นิวคาสเซิลก็อาจยอมเปิดประตูให้อิซัคย้ายออกจากทีมนะครับลิเวอร์พูลก็จะยื่นข้อเสนอใหม่ครั้งที่สองแน่นอนนะครับ แต่ถ้านิวคาสเซิลไม่เปิดโอกาสให้อิซัคย้ายลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอครั้งที่สองไปก็เปล่าประโยชน์นะครับผมเรื่องของอิซัคนะครับจึงขึ้นอยู่กับนิวคาสเซิลและสถานการณ์ของเชสโก้นะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข่าวเรื่องเชสโก้นะครับก็ติดตามรอดูกันต่อไปนะครับก็หวังว่าเรื่องเชสโก้และอิซัคจะจบลงและได้บทสรุปในสัปดาห์หน้าเลยก็ยิ่งดีนะครับเพราะโดยส่วนตัวแล้วนะครับผมมองว่าปัญหาที่น่าเป็นห่วงที่สุดของทีมลิเวอร์พูลในตอนนี้ก็คือการขาดเซนเตอร์แบ็กนะครับผมนี่ก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม